Get to the Point เปิดสัปดาห์ด้วยมุมมองการลงทุนและภาพรวมเศรษฐกิจ กับทวีศักดิ์ เผ่าพัลลภ
Get to the point วันนี้นะครับ ผมมี 2 คำแนะนำ tactical idea มาแนะนำนะครับ อันแรกเนี่ยเป็น bearish note นะครับบน S&P 500 นะครับหลังจากที่ S&P 500 Index มันขึ้นมาสูงพอสมควรนะครับที่ 4,000 จุด นะฮะแล้วก็อันที่2เนี่ยจะเป็น auto callable บนหุ้นขนาดใหญ่ของจีนนะครับ ก่อนอื่นไปดูตลาดนิดนึงก่อนนะครับ ก็ต้องบอกว่า สัปดาห์ที่แล้วเป็นมีข่าวดีนะครับ ทั้งในเชิงของเงินเฟ้อ แล้วก็ในเชิงของการเติบโตเศรษฐกิจนะครับ ก็เลยทำให้เกือบทุกสินทรัพย์เนี่ยปรับขึ้นดีเลยนะฮะหุ้นทั่วโลกปรับขึ้น 3%ครึ่ง หุ้นที่นำตลาดยังเป็นหุ้นจีนนะครับ 4%กว่านะฮะก็ธีมการเปิดเมืองก็ยังเป็นตัวหนุนอยู่นะฮะแล้วก็ตัว bond yield นะครับ 10 ปีสหรัฐปรับลงไปต่ออีกนะครับ ก็เลยทำให้บอลปรับขึ้นมานะครับ โดยเฉพาะอย่างยิ่ง High Yield Bond นะครับปรับขึ้นแรงเลยนะครับประมาณสักเปอร์เซ็นต์ครึ่ง นอกจาก yield ที่ลงนะครับตัว Credit Spread ก็แคบลงด้วยเช่นเดียวกันนะครับจากการที่ตลาดเนี่ยมี risk appetite มากขึ้น alternative asset นะครับปรับขึ้นหมดเลยนะครับโดยเฉพาะตัวที่โดนหนักๆปีที่แล้วอย่าง global REIT นะครับก็สัปดาห์ที่แล้วปรับขึ้น 4%กว่า ทองคำยังขึ้นต่อนะครับเป็นตัวที่เราแนะนำ overweight นะครับบวกขึ้นมาอีก 3%นะครับได้ประโยชน์จากดอลลาร์ที่ยังอ่อนต่อเนื่องนะครับแล้วก็bond yield ที่ลงด้วยนะครับ commodities จากขาดทุนนะครับกลับขึ้นมา rebound อีกระดับหนึ่งนะครับ ไปดูภาพของเศรษฐกิจนะครับเรื่องเงินเฟ้อและการเติบโตนะครับต้องบอกว่าเป็นภาพที่ดีขึ้น นะครับถึงแม้ข้อสรุปสุดท้ายเนี่ยเราบอกว่าเราออก bearish note นะครับที่เรามีมุมมองด้านลบต่อตลาด แต่ว่าต้องยอมรับจริงๆว่าอย่างเงินเฟ้อที่ออกมาสัปดาห์ที่แล้วนะครับเป็นเงินเฟ้อสหรัฐเดือนธันวาคม นะครับออกมาตามคาดเป๊ะนะครับแต่ว่าไปดูรายละเอียดเนี่ยมีแนวโน้มชะลอตัวลงต่อเนื่องนะครับไม่ว่าจะเป็นราคาพลังงานนะครับตามราคาน้ำมันที่ปรับลงนะครับราคาอาหารก็ เป็นบวกนะครับแต่ว่าชะลอตัวลง นะครับแล้วก็ที่สำคัญนะครับเราเห็นเทรนด์ต่อเนื่องคือราคาสินค้าเนี่ยมัน ติดลบนะครับคือมีราคาที่ปรับลดลงหลังจากเปิดเมืองแล้วคนก็บริโภคสินค้าน้อยลงนะครับไปใช้บริการมากขึ้น นะครับตัวที่ลงหนักๆเดือนที่แล้วเนี่ยจะเป็นรถเก่ารถใหม่นะครับแต่ว่าทาง Bank of America Partner เราก็บอกว่าเดี๋ยวมันจะค่อยๆนะครับ broaden ไปในรายการสินค้าที่กว้างขึ้นนะครับก็จะเจอภาวะเดียวกันนะครับคือว่าตัว inventory มันสูงนะครับเราต้องมีการลดราคาสินค้านะครับเพื่อให้ขายได้มากขึ้นนะครับอันนี้ก็จะเป็นตัวกดดันเรื่องของ good inflation นะครับแต่สิ่งที่สำคัญที่สุดนะครับที่ตลาดแล้วก็เฟดจับตามองวันนี้คือเรื่องของเงินเฟ้อด้านบริการนะครับหลังจากเปิดเมือง มันร้อนแรงจริงๆนะครับแล้วก็ตัวที่หนุนเป็นพิเศษเดือนธันวาคมเนี่ยคือ ค่าเช่านะครับเป็นตัวเดิมเลยนะครับที่ปรับขึ้นแรงแล้วก็ถ้าดูmonth on month เนี่ย เป็น new high นะครับบวก 0.8%เทียบเป็นต่อปีเนี่ยเกือบ 10% annualized rate เลยนะครับแต่ว่าที่สำคัญเนี่ยทุกคนตระหนักนะครับว่าตัว ค่าเช่าเนี่ยมันเป็น lagging indicator นะครับในตัว CPI นะครับมันดูสัญญาเช่า ทุกสัญญานะครับซึ่งก็เป็นสัญญาเก่าด้วยใหม่ด้วยนะครับแต่สัญญาใหม่ถ้าเราไปดูเนี่ยมันเริ่มมีการชะลอตัวลงนะครับในแง่ของ inflation เพราะฉะนั้นเนี่ยทุกคนก็เห็นตรงกันนะครับว่าครึ่งหลังของปีนี้นะครับตัวค่าเช่าเนี่ยมันจะชะลอลงได้ มันก็เป็นที่มานะครับถ้าฟังเฟดเมื่อการประชุมที่ผ่านมาเนี่ยเฟดมีการพูดถึง Service Inflation ที่ไม่รวมค่าเช่านะครับอันนี้ก็จะเป็นตัวที่ทุกคนจับตามองนะครับต้องบอกว่าเป็นข่าวดีเหมือนกันนะครับ item โดยส่วนใหญ่นะครับไม่ว่าจะเป็น เรื่องการศึกษานะครับเรื่องสันทนาการเรื่อง transport นะครับ utility ต่างๆเนี่ยที่เป็น service inflation ที่ไม่เกี่ยวข้องกับค่าเช่าเนี่ย มันขึ้นก็จริงนะครับ แต่ว่ามันไม่ได้ขึ้นแรงนะครับ มันตก 0.2 ถึง 0.3% month on month ตกเป็นต่อปีก็ประมาณสัก 2.5 ถึง 3.5 นะครับ เริ่มมีแรงกดดันที่ไม่ได้เยอะเกินไปนะครับ นี่ก็เป็นข่าวดีที่สำคัญนะครับ ไปดูมุมอื่นๆของ inflation นะครับดูสีน้ำเงินทางด้านซ้ายมือก่อนนะครับ อันนี้ก็คือเป็น inflation ที่ไปตัด รายการที่เหวี่ยงๆออกไปนะครับ ซ้ายบนก่อนนะครับ นี่เป็น median นะครับ ก็คือเป็นค่ากลางของราคาสินค้าหรือบริการต่างๆนะครับ อันนี้ก็เห็นมันชะลอลงนะครับซ้ายล่างก็จะเป็น trim mean นะครับก็คือไปเลือกรายการที่มันเหวี่ยงมากๆซ้ายบนล่างออกไปนะครับแล้วก็เอาค่าเฉลี่ยตรงกลางๆนะครับก็เป็นทิศทางขาลงเช่นเดียวกันแล้วสุดท้ายขวาบนนะครับอันนี้จะโชว์ให้เห็นถึงโมเมนตัมของเงินเฟ้อนะครับโมเมนตัมก็คือเราดูตัวเลขในระยะ recently ที่ผ่านมานะครับในระยะที่เพิ่งผ่านมาไม่นานนะครับยกตัวอย่างเช่นเส้นสีส้มนะครับผมก็เอา month on month เนี่ย เฉลี่ยกันสัก 3 เดือนนะครับแล้วก็ไป annualize เป็นอัตราต่อปีจะเห็นว่ามันเริ่มมีทิศทางชะลอตัวลงอย่างชัดเจนนะครับเพราะฉะนั้นก็อันนี้ถือว่าเป็นข่าวดีนะครับ มาทางด้านเศรษฐกิจนิดนึงนะครับก็เศรษฐกิจก็มีข่าวดี ขึ้นมาเหมือนกันนะครับถึงแม้ความเสี่ยง recession ปี 2023 ยังไม่หมดไปนะครับแต่ว่าอย่างแรกเลยเนี่ย วันนี้ Atlanta Fed นะครับที่เขาทำ GDP tracking นะครับทางด้านขวาบน นะครับดูว่าใส่ตัวเลขเศรษฐกิจต่างๆเข้าไปแล้วเนี่ย GDP ที่จะประกาศสำหรับไตรมาส 4 เนี่ยมันจะมีแนวโน้มเป็นยังไงนะครับของเขาเนี่ยยังทำค่อนข้างสูงอยู่เลยนะครับประมาณสัก 4% แล้วก็ตัว consensus ถึงแม้จะต่ำนะครับอยู่ที่ประมาณสัก 1% แต่ว่าก็มีการปรับขึ้นมาเรื่อยๆนะครับแล้วก็ขวาล่างนะครับอันนี้ดู 2023 ทั้งปีเลยนะครับว่า นักเศรษฐศาสตร์ในตลาดเนี่ยประเมินเป็นเท่าไหร่นะครับก็ชัดเจนว่ามันมีการปรับประมาณการลงมาต่อเนื่องนะครับแต่เห็นว่าช่วง หลายสัปดาห์หรือเดือน 2 เดือนที่ผ่านมาเนี่ยมันเริ่มไม่ได้ปรับลงเท่าไหร่แล้วนะครับเริ่มมีการลักษณะของ bottoming out นะครับแล้วก็ดูตัวเลขที่ผมใส่เข้ามาซ้ายล่างนะครับ อันนี้เดิมทีเนี่ยเราไปดูว่า quarter ไหนที่นักเศรษฐศาสตร์มองว่าจะเกิดภาวะเศรษฐกิจถดถอยนะครับเดิมทีเนี่ยมันจะเป็นไตรมาส 1 กับไตรมาส 2 ของปีนี้นะครับตอนนี้มันเริ่มขยับไปเป็นไตรมาส2ถึง3นะครับก็กลายเป็นว่าจริงๆเศรษฐกิจวันนี้มันยังดีอยู่ระดับหนึ่งนะครับก็มีการปรับประมาณการว่าการเกิดเศรษฐกิจถดถอยเนี่ยมันอาจจะไม่ได้เกิดขึ้นเร็วนักนะครับนั่นก็เป็นข่าวดีอีกอันหนึ่งนะครับ โอเคทีนี้มาดูอีกอันหนึ่งนะครับให้เหตุผลว่าทำไมเศรษฐกิจที่คนคาดว่าอาจจะมีความเสี่ยง recession เนี่ยมัน ยังไม่ได้แย่ขนาดนั้นนะครับก็ต้องบอกว่ามีข่าวดีใหม่เข้ามานะครับอย่างแรกเลยก็คือวิกฤตพลังงานที่คนกลัวกันในยุโรปนะครับกลายเป็นว่าฤดูหนาวนี้มันไม่ได้หนาวขนาดนั้นนะครับก็ทำให้วิกฤตพลังงานนี้ก็ไม่ได้รุนแรงเท่าไหร่นะครับ ราคาก๊าซธรรมชาติก็ลงมาพอสมควร อันที่2ก็คือการฟื้นตัวเศรษฐกิจของจีนนะครับก็ต้องถือว่าเป็นเศรษฐกิจที่ใหญ่อันนึงในโลกนะครับก็ถ้าเกิดฟื้นตัวได้จริงทั้งปีนี้เนี่ยก็จะเป็นตัวที่ช่วยลดผลกระทบนะครับการชะลอตัวเศรษฐกิจใน develop market ได้สุดท้ายนะครับอันนี้เป็นสิ่งที่เราพูดถึงเมื่อปีที่แล้วนะครับ สิ่งที่สำคัญที่สุดนะครับเป็นตัวกำหนดทิศทางเศรษฐกิจของสหรัฐเนี่ยคือ ภายใต้ความไม่แน่นอนที่สูงมากนะครับทั้งเรื่องเงินเฟ้อเรื่องเศรษฐกิจถดถอยเรื่องสงครามต่างๆเนี่ย คอน sumer อเมริกานะครับยังจะมีการจับจ่ายใช้สอยอย่างต่อเนื่องหรือเปล่านะครับ ตอบสั้นๆเลยว่ายัง ยังมีการจับจ่ายใช้สอยอย่างต่อเนื่องนะครับกราฟซ้ายมือเนี่ยก็คือดู saving rate นะครับตัว excess saving ที่เขาสะสมมาเยอะนะครับช่วงโควิด ก็กลายเป็นว่าช่วงนี้มีการทยอยใช้มาเรื่อยๆนะครับทำให้ saving rate มันต่ำลงมานะครับก็คือคนกล้าใช้เงินอยู่นะครับแต่ว่าก็จะมีคนกลุ่มหนึ่งนะครับที่ excess saving เนี่ยหมดไปแล้วนะครับโดยเฉพาะคนกลุ่มที่มีรายได้ต่ำนะครับก็กลายเป็นว่าคนกลุ่มนี้ก็อาจจะมีการไปกู้ยืมนะครับมาบริโภคต่อเนื่องนะครับถ้าดูกราฟขวาเนี่ยจะเป็นอัตราการกู้ยืมนะครับ consumer loan นะครับจะเห็นว่ามันยังเติบโตดีอยู่เลยนะครับซึ่งก็สอดคล้องกับสัปดาห์ที่ผ่านมาที่มีการประกาศผลประกอบการของกลุ่มแบงค์นะครับ ตัว consumer credit เนี่ยยังเติบโตได้ค่อนข้างดีเลยนะครับ โอเค ก็คงสงสัยนะครับผมไล่ค่อนข้างจะเป็นมุมด้านบวกนะครับแต่ทำไมเราจะมาออก bearish note นะครับที่จะเก็งกับทิศทางของตลาดขาลง นะครับก็อย่างแรกเลยต้องบอกว่าเพราะว่า ตัว ดัชนี S&P 500 มันขึ้นมาพอสมควรนะครับในช่วงที่ผ่านมา ตอนนี้มันขึ้นมา 4,000 จุดนะครับแต่ว่าเราเชื่อว่าตลาดขาลงรอบนี้ยังไม่จบนะครับอะไรที่เป็นตัวที่ทำให้ตลาดกลับมาเป็นขาลงได้นะครับอย่างแรกเลยก็คือเรื่องเงินเฟ้อเนี่ยมีทิศทางชะลอลง แต่เราคิดว่ายังไม่จบนะครับโดยเฉพาะเงินเฟ้อที่เกี่ยวข้องกับค่าจ้างแรงงาน นะครับ ประเด็นแรกเลยนะครับตลาดแรงงานยังตึงมากนะครับยังมีการผลิตตำแหน่งงานใหม่เดือนละ 200,000นะครับปกติจะต้องลงไปเดือนละแสนนะครับตลาดแรงงานถึงจะไม่ตึงตัวขึ้นเพราะฉะนั้น 200,000ยังสูงเกินไป นะครับแล้วก็ job opening นะครับต่อคนว่างงานยังเยอะมากนะครับ 1.7 เท่านะครับเป็นระดับที่สูงมากนะครับแล้วก็ถ้าไปสำรวจนะครับทั้งภาคธุรกิจแล้วก็ครัวเรือนเนี่ยภาคธุรกิจก็บอกว่ายังหาคนมา fill ตำแหน่งงานยากอยู่นะครับภาคครัวเรือนก็บอกว่า ตลาดแรงงานวันนี้ดูเหมือนกับแข็งแกร่งมากนะครับมันก็ทุกอย่างเนี่ยมัน point to ไปว่า เรื่องของตลาดแรงงานเนี่ยมันยังไม่ได้ปรับสมดุลไปในทิศทางที่อ่อนตัวลงเท่าไหร่นะครับเงินเฟ้อเรื่องค่าจ้างแรงงานเนี่ยยังอาจจะเป็นปัญหาอยู่นะครับถัดไปคือเรื่องของเฟดเองนะครับกลายเป็นว่าวันนี้ตลาดหุ้นก็ขึ้นตลาดบอนด์ก็ขึ้นนะครับ bond yield ก็ปรับลงมาระดับหนึ่ง financial condition นะครับกลายเป็นว่ามันมีความผ่อนคลายมากขึ้นทั้งที่เฟดอยากจะเหยียบเบรกอยู่นะครับถ้าดูกราฟขวาบนเนี่ยคือ financial condition index ของทาง Bloomberg เขานะครับวันนี้กลับมาเหนือศูนย์แล้วนะครับก็คือเป็นโหมดที่เป็น easing อีกรอบหนึ่งนะครับแล้วก็ในขณะเดียวกันเนี่ยไปดูการคาดการณ์การปรับดอกเบี้ยนะครับในราคาฟิวเจอร์สนะครับในตลาดเนี่ยกลายเป็นว่าตลาดก็ยังคงมองว่าครึ่งหลังปีนี้เฟดจะปรับลงดอกเบี้ยทางที่เฟดก็ออกมายืนยันตลอดนะครับว่าจะคงดอกเบี้ยระดับสูงไปทั้งปีโดยไม่ปรับลงนะครับเพราะฉะนั้นก็กลายเป็นว่าสุดท้ายเนี่ยเราเชื่อว่าเฟดจะมาเรียกว่าเป็นการ push back นะครับจะมา บอกตลาดนะครับว่าไอ้สิ่งที่ตลาดเชื่อวันนี้ไม่ได้ถูกหรอกแล้วเฟดก็จะส่งสัญญาณที่ค่อนข้างเข้มงวดออกมานะครับอันนี้ก็จะเป็นตัวที่ทำให้ตลาดตกใจได้เหมือนกัน นะครับแล้วก็สุดท้ายนะครับตลาดก็ไม่ใช่เศรษฐกิจนะครับถึงแม้ว่าเราบอกว่าเศรษฐกิจถดถอยถึงแม้เกิดขึ้นเนี่ยมันจะค่อนข้างเป็นแบบอ่อนๆแล้วพอบวกเงินเฟ้อกลับขึ้นมาเนี่ย ตัว GDP ที่รวม Final Price ที่เป็น บวกเงินเฟ้อเข้ามาด้วยเนี่ยเผลอๆจะไม่มี quarter ไหนเลยนะครับที่ติดลบ นะครับแต่ว่าที่สำคัญคือต้องบอกว่าตลาดไม่ใช่เศรษฐกิจนะครับ component ของหุ้นเนี่ยมันต่างจากเศรษฐกิจเยอะนะครับ แล้วตัวที่จะเป็นปัญหานะครับในระยะข้างหน้าของปีนี้เนี่ยเราเชื่อว่ากลุ่มที่เป็น cyclical รวมทั้งกลุ่ม IT นะครับวันนี้ดูเหมือนตลาดเนี่ยทำอัตรากำไร ดีเกินไป นะครับอย่างเช่นถ้าดูตารางขวามือนะครับกลุ่ม IT นะครับกลุ่ม Consumer Discretionary พวกนี้นะครับตอนนี้เราเชื่อว่า demand เนี่ยมันมีความอ่อนตัวลงมานะครับแล้วก็จะเป็นตัวกดดัน margin ในที่สุดนะครับแต่วันนี้ตลาดยังไม่สะท้อนตรงนี้เลยนะครับนี่จะเป็น downside ที่สำคัญของตลาดนะครับถึงแม้เศรษฐกิจอาจจะไม่ได้ดูแย่มากนะครับในปีนี้นะครับ โอเคอันนี้ก็เป็น earning revision ratio นะครับเทียบนักวิเคราะห์ที่ปรับประมาณการหุ้นสหรัฐนะครับเทียบปรับขึ้นกับปรับลงเนี่ยจำนวนของคนปรับลงยังมีเยอะกว่าอยู่พอสมควรนะครับก็เป็นทิศทางที่ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับ ก็ มาถึงข้อสรุปนะครับ tactical idea แรกนะครับอยากจะให้นักลงทุนเนี่ยลอง พิจารณานะครับสิ่งที่เรียกว่า bearish digital principal protected note นะครับพูดง่ายๆก็คือตลาดลงจะได้กำไรนะครับก็ไปเก็งที่ S&P 500 นะครับถ้ามันลงมาในกรอบประมาณ 85% ถึง 100% ของราคาตั้งต้นซึ่งวันนี้ S&P 500 เท่ากับประมาณ 4,000 จุดถ้าเทียบกลับมาก็คือถ้าดัชนีใน 6 เดือนข้างหน้านะครับมันไปจบที่ 3,400 จนถึง 4,000 เนี่ย นักลงทุนจะได้ผลตอบแทนนะครับประมาณเกือบๆ 10% ต่อปีนะครับคิดเป็นต่อ 6 เดือนเนี่ยก็คือประมาณเกือบๆ 5% นะครับแต่ว่าเป็น principal protected note นะครับถ้ามันหลุดจากกรอบนี้ นะครับ คือต่ำกว่า 85% หรือสูงกว่า 100 เนี่ยก็จะไม่ได้กำไรส่วนนี้แต่ว่าก็ไม่ขาดทุนนะครับจะได้เงินต้นคุณคืนที่ 100% ในแง่ของ dollar term นะครับ สุดท้ายสั้นๆนะครับ อันนี้จะเป็นตรงข้ามนะครับเนี่ยจะเป็นมุมมองด้านบวกนะครับอย่างที่เรียนไปหลายครั้งนะครับเรามีมุมมองด้านบวกต่อภาพการเปิดเมืองของจีนนะครับแล้วกลุ่มที่ได้ประโยชน์มากที่สุดเนี่ยคือหุ้นจีนเองนะครับแต่ต้องบอกว่าหุ้นจีนเนี่ยมันขึ้นมาเร็วมากๆนะครับขึ้นมา2เดือนเนี่ย30 กว่าเปอร์เซ็นต์ นะครับแต่ว่าขึ้นมาแล้วก็ยังถูกอยู่นะครับแต่ปัญหาก็คือว่าตัวกำไรเนี่ยมันยังไม่มาเพราะว่ายังมีการระบาดของโควิดหนักอยู่นะครับคนก็ยังไม่กล้าออกมาใช้ชีวิตเป็นปกติเท่าไหร่นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยจะเล่นยังไงนะครับหุ้นจีนในภาวะนี้ที่เชื่อว่าทั้งปีจะดีหน่อยนะครับแต่ว่าตอนนี้มันดูเหมือนขึ้นมาเยอะนะครับแล้วก็downside ระยะสั้นก็อาจจะมีครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็เลยแนะนำให้ลงทุนหุ้นจีนนะครับผ่าน Auto Callable Note นะครับ บนหุ้นขนาดใหญ่ของจีนนะครับซึ่งปกติเวลาเป็นขาขึ้นเวลา flow เข้ามาเนี่ยมันจะมาหุ้นพวกนี้ก่อนนะครับยกตัวอย่างเช่นหุ้นอาลีบาบาหรือหุ้น Tencent นะครับ แล้วก็ด้วยความที่เป็น Auto Callable Note นะครับมันจะมี downside protection อยู่ระดับหนึ่งถ้าหุ้น 2 ตัวนี้ราคาไม่ลงต่ำมากเกินไปเนี่ยนักทุนก็จะได้ยิวในระดับค่อนข้างสูงไปนะครับแล้วก็ถือว่า ไม่เสี่ยงเท่ากับเป็นการไปลงทุนในหุ้นรายตัวนะครับก็ทั้งหมดก็สำหรับสัปดาห์นี้นะครับ2ไอเดียนะครับ bearish note บน S&P 500 ที่มี capital protection นะครับแล้วก็การลงทุนจากการเปิดเมืองของจีนนะครับผ่าน auto callable note นะครับ ครับก็สำหรับ Get to Point วันนี้ก็ประมาณนี้ครับแล้วก็ติดตามกันได้ใหม่สัปดาห์หน้านะครับทางช่อง EDGEinvest ครับ